สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน อี พี แปด นะครับจำนวนจริงสำหรับ อี พี นี้ครูจะพามาแนะนำให้ นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ซึ่งจริงๆนักเรียนก็รู้จักอยู่แล้ว บางทีนักเรียนอาจจะเรียกย่อๆว่า แอป ใช่ไหมครับ absolute นะครับ ซึ่งเราจะเจาะลึกอยู่สามอย่างก็คือ การหาค่า แอป สำหรับค่าคงที่เช่น แอป ลบเจ็ด แอป ห้า นี่ธรรมดาเนาะเบสิกเป็นการทวน สองก็คือการแก้ สมการค่าสัมบูรณ์ ที่มันพูดง่ายว่าปกติเราแก้สมการใช่ไหม มันจะไม่มีแอปรอบนี้เราจะเอาแอปมาใส่ในสมการ และเรื่องสุดท้ายก็คืออสมการที่มีค่าสัมบูรณ์ โอเคแต่ก่อนอื่นเราไปทวนเบสิกของเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์กันก่อนแล้วกันนะครับว่า เรายังจำได้ไหมเอ่ยมา สำหรับ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงนิยามของค่าสัมบูรณ์สมัยม.ต้นที่เราได้เรียนมาใช่ไหมครับ เช่น แอป เจ็ด เนี่ยตอบเท่าไหร่นักเรียนก็จะตอบว่าเจ็ด แอป ลบห้าตอบ ห้า ส่วนใหญ่ก็อาจจะจำมาแบบสั้นๆง่ายๆก็คือเครื่องหมายแอปเนี่ยมันมีหน้าที่ทำให้จำนวนที่ติดลบ กลายเป็นจำนวนบวกนั่นเอง แต่ถ้ามันเป็นบวกอยู่แล้วแบบเลขเจ็ดก็จะไม่ได้ส่งผลใดๆทั้งสิ้น นี่คือแบบนิยามแบบง่ายๆที่เราจำมาจากม.ต้น เครื่องหมายลบจะหายไปนั่นเอง มาส่วนม.สี่ ครับ เขาก็แค่พูดให้มันเป็นทางการมากขึ้นนั่นเองแต่ความหมายเดิมเป๊ะนะครับ เขาบอกว่าหากนักเรียนมีแอปอยู่ตัวหนึ่งมีแอปอยู่เลขอยู่ตัวหนึ่ง จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเลขก็ได้นะเป็นตัวแปรก็ได้อะสมมติครูมีแอปเลขอยู่ตัวหนึ่งแอปสิบ แอปสิบ ค่าสัมบูรณ์ของสิบนักเรียนมีทางเลือกตอบ สองทาง มีการตอบได้สองทาง แต่ต้องเลือกตอบทางใดทางหนึ่งเท่านั้น สมมติครูเรียกว่าทาง A กับทาง B แล้วกัน คุณจะเลือกตอบทาง A ก็จะเมื่อ โจทย์ของคุณในแอปของคุณ ในแอปมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แต่ถ้าคุณเลือกตอบทาง B ในแอปของคุณจะต้องน้อยกว่าศูนย์พูดง่ายๆว่ามันติดลบใช่ไหมครับถ้าติดลบให้เลือกทาง B ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ให้เลือกทาง A เช่นข้อนี้ f สิบมันอยู่ทางเลือกไหนครับ f สิบมันอยู่ทางเลือก A ใช่ไหมเพราะว่าสิบที่อยู่ในแอปมันมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นทางเลือก A เขาบอกว่าในแอปเป็นอะไรให้ตอบตัวนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นในแอปเป็นสิบก็เลยตอบสิบซึ่งจริงๆการใช้นิยามนี้ก็อาจจะปวดหัวหน่อยนะครูว่าวิธีเดิมนี้ก็ง่ายกว่าแต่ก็อยากให้รู้นิยามที่มันเป็นทางการของหนังสือนะครับอ่ะข้อต่อไป f ลบสามอยากรู้ว่าตอบเท่าไหร่เดี๋ยวจะดูที่มาว่าเออทำไมมันตอบสามวะไอ้ที่เรารู้ว่ามันเอาเครื่องหมายลบออกเนาะอ่ะเขาบอกว่าถ้ามี f ใช่ไหมครับให้เลือกสองทางคือทาง A ไม่ก็ทาง B ข้อนี้เลือกทาง B เพราะว่าใน f มันน้อยกว่าศูนย์คือใน f เนี่ยมันตอบลบสามใช่ไหมครับอ่ะเขาบอกว่าหากคุณเลือกทาง B ให้เติมเลขใน f และอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบเพราะนั้นข้อนี้ครูจะตอบลบสามแล้วก็ใส่ลบเข้าไปอีกหนึ่งรอบลบเจอลบเนาะก็กลายไปเป็นสามนี่คือที่มาเนาะที่เราพากันท่องว่าแอปเนี่ยมันพากันมันสามารถเอาลบออกได้ใช่ไหมนี่คือนิยามจริงๆของมันเลยแล้วกันโอเคทีนี้มาดูสมบัตินะครับของแอปกันสมบัติข้อแรกนี่ง่ายเลยครูจะพยายามยกตัวอย่างเลขให้เห็นเนาะสมบัติแรกเขาบอกว่า f x ก็ต้องมีค่าเท่ากับ x f เป็น x นี่แหละ f ลบ x อ่ะเช่น f เจ็ดกับ f ลบเจ็ดต้องมีค่าเท่ากันจริงแน่นอนครับเพราะ f เจ็ดมีค่าเป็นเจ็ดใช่ไหม f ลบเจ็ดก็มีค่าเป็นเจ็ดโอเคข้อนี้จริงข้อที่สองถ้าจะพูดก็คือถ้ามีแอปคูณกันอยู่เราสามารถแยกออกเป็นแอปสองแอปได้มองกลับกันถ้าเรามีแอปสองแอปคูณกันอยู่เราสามารถยุบรวมกันได้เช่น f สอง x นักเรียนสามารถแยกออกจากกันได้ครับเป็น f สองคูณกับ f x แบบนี้นี่คือแยกขากลับถ้านักเรียนมีแยกกันอยู่เช่น f ลบสามคูณกับ f y สามารถเอารวมกันได้ครับเป็น f ลบสาม y โอเคนะถ้าใช้สมบัติข้อที่หนึ่งเราสามารถเอาลบออกได้ด้วยก็จะเป็น f สาม y มีค่าเท่ากันนะสองตัวนี้มีค่าเท่ากันสมบัติข้อที่สี่อ่ะข้อสาม เหมือนกับข้อสองแค่เปลี่ยนเป็นการหาร แค่เปลี่ยนเป็นการหารยกตัวอย่าง แต่ทีนี้เขา ใส่เงื่อนไขเข้ามาด้วยว่าตัวหารเนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ อ่าเช่นถ้านักเรียนมี f สามหาร หาร z แล้วกันเนาะนักเรียนสามารถแยกได้เป็น f สามหาร f z แยก และขากลับถ้านักเรียนมีแบบแยกกันอยู่เช่น f x หารด้วย f หกนักเรียนสามารถรวมกันได้ก็จะเป็น f x ส่วนหก เป็นต้นนะครับ สมบัติพวกนี้ได้ใช้นะ ข้อสี่นี้ได้ใช้บ่อยอยู่นะ เขาบอกว่าหากภายในแอปมีการลบกันอยู่สามารถสลับที่กันได้คำตอบยังเท่าเดิม ตัวอย่างเช่น f สามลบสองจะต้องมีค่าเท่ากับ f สองลบสามเนี่ยพิสูจน์ซิมันเท่ากันจริงไหม สามลบสองเหลือหนึ่ง หนึ่งโดน f ได้หนึ่ง สองลบสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งเจอ f ก็ได้หนึ่งโอเคมันเท่ากันจริงๆครับครูสมมติเลขง่ายๆเลยนะ และสมบัติข้อที่ห้า ใส่ไก่ย่างสามดาวไว้เลยครับ เพราะว่าอันนี้ใช้ตอนแก้สมการได้ด้วย เขาบอกว่าหากคุณมีแอปที่ยกกำลังสองอยู่ข้างนอก สามารถเอาแอปออกได้เลยเพราะมันมีค่าเท่ากัน เช่นเช่น f ลบเจ็ดทั้งหมด กำลังสอง จะต้องมีค่าเท่ากับเจ็ดกำลังสองแบบนี้ เท่ากันไหมนักเรียนว่าเท่ากันนะครับข้างนี้ก็เป็นเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้าอันนี้ก็เป็น สี่สิบเก้า นะ แล้วก็ ดูจุดพีคสมมติ f สอง x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ เท่ากับอะไรครับเขาบอกว่าถ้ามียกกำลังสองสามารถเอา f ออกได้เลยก็จะเป็น สอง x ลบหนึ่ง แต่ใส่วงเล็บให้มันดูดีเฉยๆนะ โอเคอันนี้ใช้การแก้สมการบ่อย สุดท้าย คล้ายๆกับสมบัติข้อที่สี่เนาะข้อหกเนี่ยแต่ประเด็นคือมันไม่เท่ากันนะข้อสี่เนี่ยคือการลบ x ลบ y เท่ากับ y ลบ x ถ้าอยู่ใน f แต่ถ้าเป็นการบวก การบวก f x บวก y มันจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ f x บวก f y นะครับอ่าเช่นสองบวกสาม ฝั่งนี้เป็นห้าใช่ไหมฝั่งนี้เป็นห้า ฝั่งนี้ครูเติมสองอันนี้สาม สองบวกสามก็เป็นห้าเดี๋ยวนะ ห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า แล้วมันมีแบบน้อยกว่าไหมเดี๋ยวมาลองดูนะเดี๋ยวครูเปลี่ยนให้ดูว่าทำไมเขาต้องเขียนเป็นคำว่าน้อยกว่าด้วยทำไมไม่เติมแค่เท่ากับมาลองดูอ่ะสมมติ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นห้าอ่ะบวกกันได้สี่ใช่ไหมครับสี่เจอ f ก็ได้สี่ จากนั้น x เป็นลบหนึ่ง y เป็นห้า f หนึ่งได้หนึ่งบวกห้ามันได้หก สี่น้อยกว่าหรือเท่ากับหกนี่คือสาเหตุที่ทำไมมันต้อง ให้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าด้วยนะครับไม่ใช่ใส่เท่ากับอย่างเดียว โอเคนี่คือสมบัติ ของแอปเบื้องต้นนะครับอ่ะเผื่อใครแคปจอ โอเคนะ ต่อ เดี๋ยวเรามาลองใช้สมบัติของแอปดูเนาะว่านักเรียนสามารถคิดโจทย์ เบสิกพวกนี้ได้หรือไม่อันนี้เป็นการทวนเป็นการวอร์มเครื่องไปในตัวนะครับ อ่ะลองดูครับ ผมให้เวลาสักหนึ่งนาที สมมติมาหนึ่งนาทีไปแล้วนะกดพอสเราเองนะนักเรียน ข้อแรก แอป ลบสิบสองบวกแปดในแอปมันได้ลบสี่ใช่ไหมแอปลบสี่ก็ได้สี่ อ่า ตัวต่อมาโอ้ยอันนี้ระวังดีๆนะตาลายได้เลยนะเนี่ย ก้อนแรกได้เท่าไหร่ก้อนแรก ก้อนแรก ลบของแอปยี่สิบห้าก็ได้ลบยี่สิบห้านะครับลบยังอยู่นะ ไปบวกกับก้อนที่สอง แอปของลบยี่สิบห้าก็ได้ยี่สิบห้า สองนี้บวกกันไม่ได้ห้าสิบนะข้อนี้ได้ศูนย์นะครับ ข้อต่อมาไม่ใช้สมบัติหรอกเนาะคูณเลยลบห้าคูณกับสิบได้ลบห้าสิบลบห้าสิบเจอแอปได้ห้าสิบ โอ้ข้อต่อไปหวาดเสียว ลบของแอปทั้งหมดน่ะยกกำลังสอง คำถามเลย หกกำลังสองนักเรียนคิดได้อยู่แล้วสามหก หกหกสามหก อ่ะมีเครื่องบินผ่านด้วยครับตอนที่โคอัด อันนี้ช่วงที่อัดอยู่นี่ไม่ได้ช่วงวันเด็กนะครับแต่ก็มีเครื่องบิน เครื่องบิน รบแน่นอน เสียงดังแบบนี้ แล้วไมโครก็ดันเก็บเสียงดีๆเนาะ โอเคครับข้อนี้ลบอยู่ไม่อยู่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สรุปลบยังอยู่นะครับเพราะว่าลบไม่ได้ไปยกกำลังสองกับเขานะเพราะฉะนั้นลบยังอยู่ แล้วแบบไหนลบถึงไม่อยู่ถ้าข้อนี้เครื่องหมายลบมันอยู่ในแอป เนี่ยถ้ามันลบมันไปอยู่ในแอปเนี่ยเครื่องหมายลบจะหายไป โอเคข้อต่อมาอ้าวทำไมมันให้เลขหารไม่ลงตัวลงมาแต่ไม่เป็นไรครับตอบเศษส่วนได้ ข้อนี้ใช้แม่สองตัดสองสิบสี่สาม สรุปข้อนี้ตอบสิบสี่ส่วนสามเครื่องหมายลบไม่ต้องเพราะมันโดนแอปแล้ว โห แอปซ้อนแอปครับ ข้างในเดี๋ยวคิดข้างในก่อนเนาะคิดก้อนสี สี่เหลี่ยมสีดำนี้ก่อน ก้อนนี้ได้ สองจุดห้า ลบกับก้อนนี้ได้สาม สองจุดห้าลบสามได้ลบ ศูนย์จุดห้า แต่ลบ ศูนย์จุดห้า มันมีแอปใหญ่ๆนี่ครอบอยู่อีกทีนึงมันมีแอปใหญ่ๆครอบอยู่ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เรียบร้อยครับสำหรับคนที่ทำก็ลองเทียบดูกับเฉลยดูนะ ว่าถูกหรือผิด ส่วนถ้าครูทดตรงไหนผิดพลาดแจ้งได้เลยครับผิดพลาดได้อันนี้บันทึกสด นะ เรื่องสุดท้ายประจำ อี พี แปด คือ การแก้สมการนะครับค่าสัมบูรณ์ของพหุนามตัวแปรเดียว คือปกติเนาะนักเรียนเจอสมการแบบนี้ นักเรียนก็ลงมือย้ายใช่ไหม ย้ายหนึ่งไปลบเหลือหกย้ายสองไปหาร เหลือสามสรุป x ตอบ สามใช่ไหมครับ ประเด็นประเด็นคือถ้าโจทย์ข้อนี้มันเติมแอปลงไปเนี่ย มันจะแก้ยากขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึง เดี๋ยวเราพาไปเลยนะ สโลแกนของเราครับ เขาบอกว่าหากคุณมีสมการที่มันมีแอปอยู่ข้างนึงนี่นะ แล้วมันตอบว่า A ให้เราคิดสองรอบ มาเดี๋ยวครูจะพาทำเทียบจากตัวอย่างแรกเลยนะ ตัวข้อแรกเขาบอกว่าจงหาสมการอ่ะแก้คำตอบหาคำตอบของมันของสมการนี้ วิธีทำคือให้เราคิดสองรอบ รอบแรก ให้มองว่ามันเป็นห้า รอบสองให้มองว่าเป็นลบ ห้า นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นเลขเจ็ด รอบแรกก็มองเป็นเจ็ดรอบสองก็มองเป็นลบเจ็ดแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือถ้าคุณแยกคิดสองกรณีแบบนี้แล้ว ให้เอาแอปออกได้เลยก็เหลือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง อันนี้ก็ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เนี่ย เอาแอปออกได้เลย เดี๋ยวครูลบเลขเจ็ดออกก่อนเดี๋ยวงงว่าทำไมเป็นเลขเจ็ด แล้วจากนั้นนักเรียนก็แก้แบบบ้านๆได้เลยครับหนึ่งย้ายไปก็เป็นสี่ หนึ่งย้ายไปลบเนาะ สองย้ายไปหารสรุปซีกนี้ x ตอบ สอง ซีกนี้ล่ะ หนึ่งย้ายไปลบ เป็นลบหก x ย้ายไปหาร เหลือลบสามโอ้ยสบายนึกว่าจะยากขึ้นกว่าเดิมสรุปข้อนี้ เซตคำตอบของสมการก็คือเซตของลบสามกับสอง ถ้าเขาพูดว่าเซตคำตอบของสมการก็ใส่ปีกาเขาด้วยนะครับจะได้เป็นเซตเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่ในวิชาพื้นฐานตอนนี้ไง ข้อต่อไป เป็นความรู้เพิ่มครูอัปเดตโจทย์ให้มันยากขึ้น เขาบอกว่า เขาเสนอวิธีแก้วิธีใหม่ ขึ้นมา ก็คือตรงนี้ ด้านขวามือเลยครับด้านขวามือ หากไม่ใช่ค่าคงที่ หากไม่ใช่ค่าคงที่ แต่ดันเป็น พหุนาม เขาบอกว่า แนะนำให้ใช้วิธีนี้จะดีกว่าก็คือ ใช้ ความรู้ที่ครูให้ ใส่ดาวไว้น่ะ ใส่ดาวไว้ เขาบอกว่าการใส่ยกกำลังสองไปที่ f จะทำให้ f หายไปครับ การใส่ยกกำลังสองไปที่ f จะทำให้ f หายไป ทีนี้ก็เคยมีนักเรียนถามครูนะครับว่า ทำไมเราไม่ย้ายหนึ่งไปเลยเนี่ยไม่ย้ายหนึ่งไปบวกเลยคำตอบคือมันย้ายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติด f อยู่พูดง่ายๆคล้ายๆเจอลูกกรงขังอยู่ออกไม่ได้ เพราะนั้น ซีกนี้เป็นพหุนามเนาะพหุนามให้ใช้ความรู้เมื่อกี้เลยการยกกำลังสอง จะทำให้ลูกกรงนี้หายไปครับ เพราะการยกกำลังสอง f จะหาย แต่เพื่อความยุติธรรม ถ้าด้านซ้ายทำอะไรด้านขวาก็ต้องทำด้วยใช่ไหมครับ เพราะนั้นด้านซ้ายยกกำลังสองด้านขวาก็ยกกำลังสองใส่เข้าไป ยกกำลังสองแล้วเกิดอะไรขึ้น f หายไงครับเพราะนั้นก็จะเป็น f หายแต่ครูใส่วงเล็บเพื่อให้มันดูสวยงามไม่เฉยนะถ้าไม่ใส่วงเล็บเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามีแต่เลขหนึ่งยกกำลังสองนะครับ ข้างโน้น โอเค f หายชีวิตเราดีขึ้นไหมนน่าจะดีขึ้นนะเพราะเพราะอย่างน้อยเราก็น่าจะย้ายได้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวค่อยย้ายเดี๋ยวค่อยย้าย จริงๆข้อนี้แก้ได้หลายวิธีนะ ยกกำลังสองเลยก็แก้ได้นะครับ แต่ ในหนังสือเรียนเขาแนะนำ ให้ย้ายสองวงเล็บนี้มาอยู่ด้วยกันครับ เราจะย้ายตัวไหนไปหาตัวไหนอ่ะ โคย้าย ทีมสีเขียวนี้แล้วกันเนาะ ทีมสีเขียว มาอยู่ข้างนี้นะ ย้ายมาลบนะข้างนี้เป็นศูนย์เท่ากับ ลบ ทำไมครูต้องย้ายมาอยู่ด้านขวาเพราะว่าด้านขวามันมี สอง เอ็กซ์ ใน สอง เอ็กซ์ มันเยอะกว่า x ลบหนึ่งมันน้อยกว่า ทำไมต้องย้ายมา เพราะ เราจะ ใช้สูตร มอต้นมาช่วยในการแก้มันจะตรงกับเรื่องที่ชื่อว่าหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองโอ้โหหนังสือตอนนี้เละไปหมดแล้วมองออกใช่ไหมครับว่าเลขอะไร ซึ่งสูตรของมันก็คือ หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลังใช่ไหมครับ มาเดี๋ยวลองใช้สูตรเลย เดี๋ยวลบออกก่อน ตาลาย เนี่ยคือหน้า นี่คือหน้า นี่คือหลัง ใช้เลยนะ รู้สึกหน้ากับหลังมันตัวใหญ่เตรียมวงเล็บกว้างๆหน่อยแล้วกัน หน้า ลบหลังลบ x ลบ x ลบหนึ่งต้องกลายไปเป็นบวกหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องการถอดวงเล็บม หนึ่ง ชื่อบทเรื่องบทประยุกต์เนี่ยอย่าลืมนะถ้าใครลืมการถอดวงเล็บระวังดีๆ การถอดวงเล็บถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายข้างในจะต้องตรงข้ามนะครับ อ่า ต่อไปเป็นหน้าบวกหลังหน้า บวกหลัง ส่วนการบวกไม่ต้องกลัวเพราะว่าไม่ได้ส่งผลต่อเครื่องหมายในวงเล็บเท่านั้น จากนั้นบวกกันให้เสร็จ สอง เอ็กซ์ ลบ x เหลือ x ลบสามบวกหนึ่งได้ลบสอง สอง เอ็กซ์ บวก x ได้ สาม เอ็กซ์ ลบสามลบหนึ่งได้ลบสี่นะ เออจบแล้ว แล้วยังไงต่อ นำ แต่ละวงเล็บที่ได้นำแต่ละวงเล็บที่ได้ไปจับเท่ากับศูนย์ครับเพื่อหาคำตอบเนาะ x ลบสองเท่ากับศูนย์กับ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับศูนย์ ย้ายสองไปก็จะเป็นบวกสอง ศูนย์บวกสองได้สองอันนี้ย้ายสี่ไปย้ายสามไปหารอันนี้เร็วเลยนะเพราะเราม.ปลายแล้วนะครับได้สี่ส่วนสาม นะ ทีนี้คำตอบที่ได้ครับ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่ามันถูก บางคนดีใจโอ้เห็นช้อยและกอไก่ตอบสองกับสี่ส่วนสามแบบนี้สมมติเฉยๆนะกอไก่ตอบ ไปกากอไก่เลยนี่งานเข้านะเรื่องนี้สำคัญคือคุณต้องตรวจคำตอบด้วย เอาเลขที่ได้มาสองตัวเนี่ยไปใส่ในโจทย์แล้วตรวจคำตอบว่ามันถูกไหม มาไปตรวจคำตอบกันก่อน เดี๋ยวลบออกก่อนเคลียร์โจทย์ให้เป็นเหมือนเดิมก่อน ใส่สองก่อนนะมันจะถูกไหมใส่สองใส่สอง สองลบหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งเจฟได้หนึ่ง ข้างโน้นสอง สองเป็นสี่ สี่ลบสามได้หนึ่งโอเคแสดงว่าคำตอบแรกใช้ได้ เลขสองใช้ได้ เลขสองใช้ได้ อีกตัวหนึ่งสี่ส่วนสามเนาะอย่าลืมว่าเราต้องตรวจคำตอบให้ครบทั้งสองตัวนะ สี่ส่วนสามลบหนึ่ง ใครลงไม่เป็นยกมือขึ้น หนึ่งคือสามส่วนสามไงทำให้มันตัวส่วนเท่ากันสี่ลบสามเหลือหนึ่งข้างนี้ได้หนึ่งส่วนสาม นะ ข้างขวาเติมสี่ส่วนสามเข้าไป สี่ส่วนสามคูณสองได้แปดส่วนสามลบกับสาม สามนี่แปลงร่างเป็นเก้าส่วนสามเราทำตัวส่วนให้เท่ากัน แปดหักออกเก้ามันติดลบหนึ่งส่วนสามอ้าวไม่เท่ากันซะนั้น ข้างซ้ายได้หนึ่งส่วนสามข้างขวาได้ลบหนึ่งส่วนสามแสดงว่า อีกคำตอบหนึ่งสี่ส่วนสามน่ะใช้ไม่ได้ อย่าไปเขียนนะอันนี้ครูเขียนกากบาทให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลขเดียวครับก็คือเซตของสองเท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะแก้แล้วมันได้สี่ส่วนสามก็ตาม แต่ในเมื่อมันเอามาตรวจคำตอบ มัน ข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากันครับ มา เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแก้ สมการที่มีค่าสัมบูรณ์อ่านทวนกันอีกรอบ ถ้าเจอด้านขวาเป็นค่าคงตัวเนี่ยครูชอบโจทย์แบบนี้นะ ให้เราคิด แยกเนาะสองกรณี กรณีแรกให้มองมันเป็นบวกกรณีที่สองมองเป็นลบนะครับ อ้าวแล้วถ้ามันเป็นลบอยู่แล้วล่ะสมมตินะข้อนี้เป็นลบสิบสอง อันแรกนักเรียนก็มองเป็นลบสิบสองอีกตัวหนึ่งนักเรียนก็มองเป็นสิบสองแค่นั้นเองแยกเป็นสองอัน แต่ข้อแรกครูไม่ได้มีเวลาพาตรวจคำตอบนะแต่ก็ถูก แน่ๆเนี่ย อ่าไหนๆก็มีเวลาท้ายคลิปเนาะลองเอาลบสามกับสองไปแทนค่าดูแล้วกันเนาะ อ่ะแทนค่าก่อนข้อนี้ตอบลบสามใช่ไหมที่เราคิด ลบสามคูณสองได้ลบหกลบหกบวกหนึ่งได้ลบห้าลบห้าเจอแอปได้ห้าโอเคถูกครับเท่ากัน อีกคำตอบหนึ่งที่เราได้คือ สอง สองนี่ไม่ต้องทดมองด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้เนาะว่าถูกเนาะ สองสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าโอเคถูกครับ ส่วนกรณีที่สองคือด้านขวามันเป็นพหุนามนะครับ หรือมีแอปอีกข้างหนึ่ง การแก้คือการยกกำลังสองนะครับยกกำลังสองเพื่อให้แอปมันหายไป โอ้บายบายเครื่องบินก่อน มาบ่อยเหลือเกิน วันเด็กเลื่อนมาหรือเปล่าครับหยุดโควิดเนี่ย มา เรียบร้อยครับ สำหรับ อี พี แปด ก็จะเป็นสรุปอีกทีเนาะก็เป็นการแก้สมการที่มีเครื่องหมาย F ส่วนข้อสรุปเนี่ยครูสรุปไปแล้วเมื่อกี้ เพราะนั้นเราจะเจอกันใน อี พี เก้า แล้วนะครับ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ของเรื่องนี้เพราะฉะนั้น ตั้งใจถ้าใครดูเรื่องไหนไม่ทันก็รีดูอีกรอบนะครับเพราะเรื่องนี้ค่อนข้างยากจริงๆครูว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนเลย ก่อนจากกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด ติดตามเพจแล้วก็กด Subscribe ใน YouTube ฝากด้วยนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับใน อี พี เก้า สวัสดีครับ